นับตั้งแต่เรือของกลางในคดีน้ำมันเถื่อนกว่า 330,000 ลิตรหายไปเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนในช่วงเวลาราวๆ 2 ทุ่มเศษนะคะ ข้อสังเกตของคนในแวดวงนี้มีขึ้นมากมายค่ะ เรือน่าจะมุ่งหน้าไปทางไหนกันแน่ ข่าวแรกที่เราได้ยินก็คือคาดว่าไปทางเกาะกูดที่มีคนเห็นว่าเรือไปทางจังหวัดตราดนะคะ สันนิษฐานกันต่อว่าถ้าไปทางนั้นจะใช้เวลา 1 วันค่ะ ก็จะสามารถไปเทียบท่าที่กัมพูชาในจังหวัดที่อยู่ติดกับทะเลได้ค่ะ การเทียบท่าอาจจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่มีรายงานข่าวล่าสุดด้วยก็คือ เรือ1ใน3ลำถูกดัดแปลงสีค่ะ และเชื่อว่าอาจจะพยายามทำทั้ง3ลำเลย แต่ว่ามันไม่ทันและเรือทั้งหมดถูกเรียกว่าเป็นเรือเล็กค่ะ ในสภาพที่คลื่นลมแรงแบบนี้ไม่สามารถจะถ่ายน้ำมันระหว่างเรือได้จำเป็นจะต้องไปถ่ายกันที่ท่าเทียบเรือ ก็คงจะเป็นเหตุผลที่สนับสนุนแนวคิดที่ว่าเรือไปเทียบท่าอยู่ที่กัมพูชาค่ะ แต่เพราะหลังจากนั้นไม่นานไทยประกาศขอความร่วมมือหลาย ๆ ประเทศเพื่อนบ้านที่มีน่านน้ำติดกัน ซึ่งกัมพูชาก็เป็นหนึ่งในรายงานข่าวนั้นค่ะ อาจจะทำให้เรือถูกผลักดันออกมาไม่ได้ถูกจับแต่เรือไม่สามารถจะอยู่ในน่านน้ำสากลได้ค่ะทำให้ต้องมาอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ซึ่งคุณผู้ชมเพิ่งจะได้ยินในข่าวไปว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะค่ะ เขตเศรษฐกิจจำเพาะก็คือบริเวณทับซ้อนในบริเวณไหล่ทวีปค่ะ ซึ่งในฝั่งอ่าวไทยเนี่ย จะเป็นสีฟ้าอ่อนที่ดิฉันนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ในบริเวณนี้เนี่ยตำรวจน้ำมีอำนาจที่จะเข้าไปตามไปจับประกบกลับมาที่ไทยได้ค่ะ แหล่งข่าวคนนี้ยังเชื่อว่าที่เรือทั้ง3ลำซึ่งวิ่งได้2ลำอีกลำหนึ่งต้องลากจูงกันมาเนี่ยวกกลับมาที่สงขลาเพราะประเมินแล้วว่าถ้ากลับไปในรูทเดิมมีอันตรายถ้าจุดที่พบคือด้านหลังเกาะโลซินของไทยก็น่าจะหมายถึงความต้องการที่อยากจะไปทางเวียดนามค่ะ แต่แหล่งข่าวอีกคนกลับมองนะคะว่าการสันนิษฐานว่าเรือไปที่กัมพูชามาก่อนไปเวียดนาม แล้วก็วกกลับมาที่ทะเลทางตอนใต้ของไทยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะรูทนี้ต้องใช้เวลามากกว่า 10 วัน แต่เชื่อว่าเรือเนี่ยเมื่อออกจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำที่สัตหีบแล้วก็มุ่งหน้าลงใต้ไปทันทีออกสู่น่านน้ำสากลบริเวณรอยต่อไทยมาเลเซียค่ะ แต่กรณีนี้ถ้าจะไปจับน่านน้ำสากลเป็นอำนาจของกองทัพเรือค่ะตำรวจน้ำไม่สามารถเข้าไปจับได้นะคะ ซึ่งข้อสังเกตถัดมาก็คือแล้วตอนที่จับมาเป็นของกลางแล้วจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือสัตหีบเนี่ยมีรายงานว่าได้ถอดระบบนำร่อง GPS และระบบสื่อสารไปแล้ว เหตุใด จึงสามารถที่จะนำเรือออกไปในทะเลที่หันไปทางไหนก็ทะเลอะค่ะมันเวิ้งว้างมันไร้ทิศทางและเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาทำไมมีรายงานออกมาว่ามีความพยายามจากลูกเรือที่จะติดต่อขอมอบตัวถ้าไม่มีระบบการสื่อสารแล้วประสานงานกันอย่างไรนะคะเรื่องนี้เนี่ยยังมีข้อสังเกตที่น่าสำคัญก็คือระบบ transponder ค่ะของเรือที่จะปรากฏอยู่ในเรดาร์ของหน่วยงานอารักขาทางทะเลหลายๆหน่วยเลยนะคะอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมดูเครื่องบินเนี่ยก็จะติดตามใน flight radar ค่ะระบบ transponder มันจะขึ้นในลักษณะนั้นพอมันเป็นเรือเนี่ยไม่ว่าจะเรือลำไหนก็แล้วแต่ค่ะมันจะต้องแจ้งขึ้นมาบนเรดาร์ว่าเรือลำนั้นเนี่ยเป็นของใคร มันก็เลยมีข้อสังเกตที่สำคัญว่าพอเป็นเรือของกลางในคดีไม่ได้แจ้งไว้ในระบบการเดินเรือ ถูกนำออกไปจากน่านน้ำมันปรากฏอยู่ในระบบนี้ไหมมันปรากฏในชื่อทะเบียนเป็นเรือของใครกันแน่ทำให้ไม่พบความผิดปกติเรือสามารถออกไปจากน่านน้ำได้ทั้งหมดนี้มันเป็นข้อสังเกตจากหน่วยงานรัฐบางแห่งที่ดิฉันรวบรวมมานะคะแล้วก็เลยมีคำถามว่าในการแถลงข่าวของตำรวจน้ำวันนี้จะพูดถึงรูทของเรือที่หลบหนีออกไปอย่างไรและควรจะต้องมีหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมตรวจสอบตำรวจน้ำด้วยหรือไม่ค่ะ